วิตามิน B3 ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารในร่างกายได้อย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ วิตามิน B3 พบได้ในพวกไก่ เนื้อ ถั่ว ไข่ ตับ นม ธัญพืช แล้วก็พวกพาสต้านะคะ วิตามิน B3 ช่วยในเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะคะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดระดับไขมันในร่างกาย พวกไตรกลีเซอไรด์ได้ดีค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ช่วยทำให้ผิวหนังนะคะมีสุขภาพที่ดี ช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไมเกรนก็ช่วยได้ด้วยค่ะ วิตามิน B3 ก็ช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้ดีสำหรับปริมาณที่ควรทานต่อวันผู้ใหญ่ก็ควรทานประมาณ 13-19 มิลลิกรัมต่อวันค่ะสำหรับหญิงให้นมบุตรก็ควรทานที่ปริมาณ 20 มิลลิกรัมต่อวันค่ะค่ะก็วิตามิน B3 มีประโยชน์ขนาดนี้ไม่ว่าจะเรื่องผิวพรรณเรื่องระบบย่อยอาหาร แล้วก็เรื่องระบบเผาผลาญก็อย่าลืมไปหามาทานกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ